บรมครู หอมหวน แฟนๆทั้งมวลรู้แจ้ง ดวงเก้า ลิเก ตัวเล็กๆ ขอ เป็นเด็กกตัญญู ดวงเก้า จะมีความรู้ ก็เลย ครู ปรุงแต่ง ดวงเก้า ไม่เคยยากยิ่ง เราเป็นผู้หญิง คนเดียว ขอ พ่อแม่ จงแลเลี้ยว อย่าปล่อยให้เหี่ยว ให้แห้ง ช่วยเชียร์ดวงเก้า ดาวรุ่ง ที่แสง พุ่ง แรงแรง
ขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งให้กับน้องดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ นี่คือศิลปินที่กำลังเป็นดาวรุ่งมาแรงอยู่ในยุคนี้
ให้พ่อประชาโตของเขาผมไม่ยืนหัวโตตามเด
โอ้
ในนามของเรามังปายะ
ไม่น่ารักเลย
ตกใจหมดเลยค่ะ
เป็นผู้หญิงนะ
เอาวันนี้เป็นผู้หญิงแล้วค่ะ
เป็นผู้หญิงจ้ะ
กล่าวขอบคุณสำหรับแฟนคลับทุกคนนะคะก่อนอื่นก็ต้องเคลียร์กันก่อนนะคะ
เขียนเรื่องอะไรอ่ะ
บางคนเอาไปพูดกันว่า
เลย
หนูกับดวงเก้าเป็นคู่แฝดกันนะคะ ไม่ใช่นะคะแค่หน้าเหมือนกันถ้าเป็นคู่แฝดต้องเป็นคู่แฝดกับตาเบิ้มแล้วล่ะ อะไรคะ
มีคนก็ไปเลยอย่างนั้นจริงเหรอ
เสีย งใคร
ไม่รู้
ให้เข้าใจนะคะแค่หน้าเหมือนดวงเก้าแค่นั้นนะคะไม่ใช่คู่แฝด
พี่จ๋า
ทำไมคะ
อยู่แต่บ้านเบื่อหรือเปล่า
เบื่อจะตายอยู่แล้ว
พี่น่าเบื่อจังเลยอยากไปเที่ยวข้างนอกบ้านบ้างนี่เขาว่าที่วัดป่าเลไลมีงานไหว้ครู
เขาว่ามีลิเกหลายคณะด้วย
ใช่มีหลายคณะนี่อยากไปดูคนนี้มากเลย
ใครคะ
ดอกเก้าอ่ะ
โอ้ยเขาน่ารักนะ
เขาบอกว่าน่ารัก
งั้นอย่าท้าเลยไปกับน้อง เดี๋ยวจะได้รีบกลับมาหุงข้าว
วันเธอ เวที สามศักดิ์ศรีปราณีลูกสาวยกสองมือทาบกราบเท้า
กราบขอบคุณนะคะ
มา ฟังดวงดาว ร้องกลอง ขอบคุณค่ะ
นี่คือบทบาทการแสดง
บอกข่าวดีนิดนึงนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ของดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่
พรุ่งนี้เป็นวันเกิดของดวงเก้าด้วย
คืนนี้ เรามี นัก อย่าสลักหรือตัดลอยฝากหัวใจได้จากดอย วิ่ง อ่อนอ่อนหวาน
พรุ่งนี้เราไปร่วม Happy Birthday นะนางเอกดวงเก้าที่จังหวัดสระบุรีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตลาดโต้รุ่งใกล้ๆวัดพระพุทธบาทเชิญนะคะ
ใกล้ไกลไปเชียร์ไปชมกันนะคะ
ปลื้มหนักหนา ที่ตานี้ เชียร์ทุกที่ทุกที่ สถานแฟนใจงามติดตามผล งานเชียร์ลูก ลูกนะ ไม่ ลืม
นี่คือศิลปะภูมิปัญญาวัฒนธรรม
เปลี่ยนคนภาคได้ไหมเนี่ย
ทำไมล่ะคะ
รำคาญเหลือเกิน
ใครช่วยไปหยิบไมค์ออกหน่อยนะ กราบขอบคุณนะคะ
เชียร์กันไม่ได้ ไกล รักใคร ไม่ เครียดถึง ความดีเก่า มีปลาปลื้ม ไม่ลืมแล้วแฟนไม่ ลง
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะกราบขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ไปพี่รีบไปเถอะ
ไปกันเถอะ เดี๋ยวจะได้รีบกลับมาหุงข้าวหล่น